สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอก แบบปาดฝาของทางโรงกลึงเรานะครับ แบบปาดฝาของเราจะมี mark เป็นเส้นตรงนี้ขีดไว้นะครับ มันก็คือการเอาช่อง port ID ให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็สามารถปาดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบปาดของ Mio นะครับ งานปาดฝาของเราจะเป็นประเภทตั้งศูนย์นะครับ ไม่ใช่ใส่แล้วตรงเลยนะครับ สาเหตุแรกที่เราต้องทำ แบบตั้งศูนย์คืออะไร สาเหตุแรกก็คือ บางฝาเราจะเจอ ลักษณะที่มันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้อาจจะขึ้นไปหน่อย ตรงนี้อาจจะขยับขึ้นมาหรือซ้ายขวานะครับ เวลาเราทำเนี่ย เวลาเราใส่แบบตรงไปเลยเนี่ย มันจะไม่เท่ากัน แล้วยิ่งถ้าเราไม่ได้ขยายลูกที่มันใหญ่กว่าเบ้าของเดิมที่ทำมาแล้วใหญ่มากเนี่ย ปัญหาก็คือมันจะกินเป็นวงรีนะครับ มันจะไม่กลม อันเนี้ยผมก็เลยไม่ทำแบบตรง ประเด็นที่สองก็คือ อันนี้ผมเจอแบบเจอเยอะมากเลย รูตรงนี้กับตรงนี้จะเป็นเกลียวนะครับ หรือว่ารูที่มันโดนอะไรก็ได้ที่มันอัดมาใหญ่ๆนะครับ มันจะใหญ่มาก มันจะใหญ่กว่ารูเดิมนี้นะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย การทำแบบใส่ตรงเลยเนี่ย มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ที่เสียบเข้ากับตรงนี้ แล้วก็ล็อกไปเพื่อหาศูนย์นะครับ แล้วก็ล็อกตรงกลางไปเลยแบบพอดี แต่ในกรณีที่ เจอก็คือบางอันเลยเป็นเกลียวแล้วรูแบบเบลเลอร์มากเลยนะครับ มันใส่ไปมันก็ไม่ตรงนะครับ มันจะขยับซ้ายขวาหน้าหลังได้ ก็เหมือนการใช้ตัวที่ต้องเคาะศูนย์เลยนะครับ ก็คือถ้าเจอฝาเดิมๆดีๆ โอเค อันนั้นใช้ได้ แต่ถ้าเจอแบบรูเฟ้อรูใหญ่รูขยายกว่าของเดิม เรียบร้อยครับ ยังไงแบบที่ตรงก็ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมต้องแจ้งไว้ก่อน สาเหตุที่ผมต้องทำ แบบเคาะหาศูนย์นะครับ แต่แบบเคาะหาศูนย์ของผมก็ไม่ได้เคาะหาศูนย์ยากนะครับ สามารถใช้ง่ายเวลาลูกค้า ซื้อไป เราจะมีคลิปการตั้งศูนย์ให้ท่านนะครับ หรือถ้าท่านใช้งานกลึงเป็นแล้วการหาศูนย์เป็นแล้วก็ยิ่งง่ายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าช่างมือใหม่หรือเพิ่งหัดทำเนี่ย เราก็จะมี คลิปวิดีโอในการตั้งศูนย์มาให้ท่านนะครับ โดยที่ท่านจะได้ดูและศึกษาไม่ต้องปวดหัวในการหาศูนย์นะครับ เพราะว่าแรกๆเนี่ยช่างมือใหม่อาจจะหาศูนย์ยากกว่าช่างที่ชำนาญนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าของผมมันก็ไม่ได้หาศูนย์ยากนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองปาดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นฝามีโอแบบจับมีโอนะครับ นี่นะครับ ของมีโอเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แบบของผมเนี่ยมันปาดออกมาเป็นยังไง ก็เหมือนเดิมครับไอเวลาที่ท่านเห็นฝาเงาๆหรือด้านๆเนี่ย มันเป็นที่มีดนะครับ ท่านอยากได้เงา ท่านไปหามีดเพชรนะครับ ปลายเพชรมีเยอะแยะนะครับ สมัยนี้เพียบเลย มือสองก็ใช้ได้ครับ เงาเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเงาสู้มือหนึ่งไม่ได้นะครับ ถ้ามือหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบกระจกเลย แต่มันจะโคตรแพงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ อันนี้ก็คือเราตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววิธีการตั้งศูนย์เนี่ยผมจะส่งให้เฉพาะช่างที่ซื้อเท่านั้นนะครับ แล้วก็ คนที่สนใจจริงๆถ้าท่านยิ่งรอนานท่านจะยิ่งทำงานช้านะครับตัวนี้เนี่ย ทุกท่านสามารถสั่งได้เลยนะครับแล้วก็รอสักหน่อยเดี๋ยวทางเราจะ ทำการผลิตให้ท่านนะครับแล้วก็จะทำคลิปลงมาเพื่อจะส่งให้ท่านนะครับวิธีในการตั้งศูนย์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน เราปาดหน้าไป จัดไป นี่นะครับ ก็ ปกติเลย เห็นไหมครับ เราก็ปาดมันไปเลยครับ ฝานี้จะเป็นฝาที่ผมเอาไว้ทำเป็นแบบนะครับมันจะทุเรศทุรังหน่อยเพราะว่าผ่านการเคาะการตีการทุบ มาเยอะมาก นี่นะครับ นี่ ก็แจ่มๆเลยนะครับให้ดีท่านก็ไปหามีด T16 มาก็ได้ครับหรือว่า V16 ก็ได้นะครับเราใช้หัวเพชรท่านจะได้เงา ถ้า ใช้ของมีดเพชรมือหนึ่งด้วยเนี่ยโอ้โห ยิ่งเป็นกระจกเลยนะครับ นี่เราก็ดู เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับส่วน slope นี่เราก็หมุนหัวตรงนี้นะครับ ทำองศาแล้วแต่ การทำองศาของแต่ละเจ้านะครับว่ามันไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าแบบปาดฝาผมเนี่ยให้ดูกันเลยท่านที่กำลังตัดสินใจนะครับที่กำลังคิดจะสั่งแบบแล้วคิดหนักนะครับว่าจะเอารุ่นไหน ก็ลองไป ดูเอานะครับว่าท่านเนี่ยทำรุ่นไหนเยอะถ้าแนะนำเลยนะครับสำหรับยอดฮิตในของร้านผมเนี่ยจะมี Mio เวฟ 110i เวฟ100เก่าเวฟ125เวฟ125ตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่เนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลย ส่วน 110i ก็ แยกมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เวฟ100คลิกเก่าอะไรพวกนี้คือมีหมดครับพวก PCX มีทุกรุ่นนะครับก็ให้เราตัดสินใจเอานะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับแต่อย่าลืมแบบของผมจะเป็นแบบที่ตั้งศูนย์นะครับเคาะหาศูนย์เท่านั้นนะครับไม่ใช่แบบใส่และตรงเลยนะครับ ก็ยังไง ผมก็ฝากแบบตัวนี้ไปด้วยถ้าสนใจ อยาก ซื้อไปลองทำหรือซื้อไปใช้งานเลยเนี่ยถ้าท่านตัดสินใจช้างานท่านก็จะช้านะครับถ้าท่านตัดสินใจไวงานท่านจะได้ไวแล้วก็ สามารถส่งงานให้ลูกค้าด่วนได้เลยนะครับขอบคุณครับ